ในตลาดเขาเรียกเสือเหลืองเสือเหลือง
อ่า
ปล่อยถังลงมาเลย
อ๋อปล่อยน้ำครับ
อ๋อปล่อยน้ำน้ำสะอาดไม่มีมีแต่น้ำโซดาทำไง
อ๋อต้องเอาเหล้าเอ้ย
เอาเรากรอกตามด้วย
ถ้าเต็มเนี่ยผมว่า สงสัยติดปั๊มไม่เสร็จ
สวัสดีครับครับ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการชื่อ
ช่างช็อปใช้
ช่างช็อปใช้นะครับ ใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับพี่นาย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับน้องวีนะครับเอาออกมาจากหลังปั๊มนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ
มา
มองไม่เห็นนะครับสวัสดีครับผมคุ้งนะครับครับก็เราอยู่กันกับ
ครับ ครับ
รายการช่างช็อปใช้ใน EP ที่
ครับผม
3 นะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้จะทำอะไรดีครับ
ก็วันนี้ทางผมนะครับพี่นายก็จะมาแนะนำ ปั๊มรุ่นของมิตซูบิชิก่อนเนาะเป็นปั๊มรุ่น WP 155R นะครับทำไม
ทำไมต้องรุ่นนี้
ต้อง
มีรุ่นตั้งแต่80 วัตต์100 วัตต์150 200ทำไมต้องรุ่นนี้
ทำไมต้องรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นพิมพ์นิยมดีกว่าครับพูดง่ายๆก็คือ มันเหมาะสำหรับบ้านตั้งแต่1ชั้นถึง2 ชั้นนะครับ2ชั้น1ห้องน้ำที่ชั้น2ใช้ได้สบายครับรุ่นนี้หรือจะเป็นห้องแถวต่างๆมันจะครอบคลุมทั้งหมดผมก็เลยจะแนะนำเป็นรุ่นนี้แต่ถ้าถามว่าคุณลูกค้าเข้ามาที่ร้านคุณลูกค้า
อืม
สนใจรุ่นอื่นเรามีครับเราก็จะแนะนำตามสเปคที่คุณลูกค้าต้องการอยากได้น้ำแรงน้ำเบาอะไรอย่างนี้ทาง ฝ่ายขายก็จะแนะนำไปครับ
เนี่ย ครับมิตซูบิชิตัวจะออกสีเหลืองๆเนาะ
สีเหลืองๆครับตัวนี้ก็
ในตลาดก็เรียกเสือเหลืองเสือเหลือง
ใช่ครับโดยทั่วไปก็จะเรียกตามสีเลยครับ
อ่า ครับ
ครับในส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าด้านในลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของกำลังวัตต์แล้วการใช้งานต่างๆน้ำมันได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ
ว่าถ้าบ้านคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนาะ
ครับ
จะพอไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับผม
เรามาแกะกันเนาะโอเค
โอเค
หันหลังให้ท่านผู้ชมไม่สุภาพเลย
โอเคเดี๋ยวผมยกครับ
หมุนหมุนหมุน
หมุน
หมุน
นี่นะครับข้างในเปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับของเราของใหม่แน่นอน
ครับ
นี่ครับมีถุงพลาสติกห่อให้นะครับ ขอวาง
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกไปแล้วเหรอ หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกถอดไปแล้วครับด้านในนี่น้องวิถืออยู่ก็จะมีในเรื่องของคู่มือนะครับ
แล้วก็ใบรับประกันค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็รับประกันมอเตอร์5 ปีนะครับ ครับก็ศูนย์ซ่อมบริการอยู่ที่ BMC ของเราเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปที่อื่นนะครับผม ครับสเปคตัวนี้ก็คือ150 วัตต์นะครับท่อเข้าออกก็จะเป็นขนาด25 มิลหรือ1 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับผมระยะดูดได้8 เมตรระยะส่งอยู่ที่ประมาณ14 เมตรนะครับ
อืม
ครับก็ตัวนี้ถามว่า ใช้งานได้ดีขนาดไหนก็อย่างที่แจ้งไปคือ
อืม
บ้านห้องแถวบ้าน1ชั้นแล้วก็บ้าน2 ชั้น1ห้องน้ำที่ชั้น2
อืม 14 เมตรแปลว่าอะไรแปลว่าส่งถึงชั้น3สบายๆอย่างนี้ไหม
ส่งถึงสบายแต่ถ้าต้องการแรงดันอันนี้ ไม่แนะนำนะครับที่ชั้น 3 ส่งถึงเพื่อไปพักในถังชั้น3ได้นะครับแล้วปล่อยจากถังลงมา
อ่า ครับ โอเค
ครับ ครับในส่วนอันนี้เนาะทีนี้
ปล่อยถังลงมาเลย
อ๋อปล่อยน้ำครับผม
อ๋อปล่อยน้ำโอเค
ปล่อยถังลงมา
ก็หวาดเสียวอยู่
ตามไม่ทันเลยครับ
<laughs> อ่ะ
ครับ ก็ ในส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น150วัตต์ ก็คือจะมีในส่วนของ pressure ตัดการทำงานในส่วนของ มอเตอร์ที่รับประกันมอเตอร์5ปีนะครับแล้วก็ใบพัดตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับก็
อืม
ออกแบบมาค่อนข้างดีและตอบโจทย์ก็คือถังก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ด้านในจะเคลือบสารกันสนิมนะครับเวลาใช้งานนานๆแล้วจะไม่เกิดสนิมอยู่ในถังนะครับเพราะปัญหาหลักๆจะเจอปัญหาว่าถังผุแต่ว่าถังผุทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่สภาพของน้ำของคุณลูกค้าที่ใช้งานนะครับอย่างเช่นบางที่ไปใช้งานผิดประเภทเป็นน้ำบาดาลแต่เราก็เลือกไม่ได้อยู่แล้วเราต้องการใช้น้ำ
อืม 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 อืม
ครับแต่ถ้าถังผุทำไงลูกค้าไม่ต้องกลัวที่เรามีจำหน่ายนะครับ
ครับ
อะไรถังนะครับหรืออะไรที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
pressure switch ที่เรานะครับ อุปกรณ์ต่างฝาปิด
โอเค
check valve นะครับหรือหน้าแปลนต่างๆ O-ring ที่เรามีค่อนข้างถูกมากนะครับซื้อไปซ่อมเองได้
อืม อืม
ถ้ากลัวซ่อมไม่ได้พนักงานขายแนะนำได้ <laughs> แต่ถ้าไม่อยากทำจริงทางเรามีศูนย์ซ่อมบริการด้านล่างยกมาเลยครับทางเราก็
เป็นทั้ง ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย
ใช่
ศูนย์บริการ
ใช่
ศูนย์อะไรอีก
ถูกต้องแล้วก็
โอ้ย เป็นอะไรอีกไหม มีไหมพอละหมดแล้วโอเค
พอดีกว่าแต่ว่าแต่ที่แน่ๆคือสต็อกเยอะมากเดี๋ยวดูในภาพเดี๋ยวนะครับสต็อกของเราก็จะมาเยอะส่งเป็นคันรถเลยนะครับก็จะ
พอดีกว่า อืม
มีเก็บที่คลังสินค้าด้วยครับตามภาพที่
โอเค
คุณลูกค้าเห็นเนาะครับตัวนี้ก็
ส่งทั่วประเทศไทย
ส่งทั่วประเทศไทยครับ
อืมโอเค
ครับ ครับในทีนี้
แล้วถ้าแบบว่าตัวนี้นี่อย่างพี่นายก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ
ครับ
มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการใช้ปั๊มน้ำ
ครับผมครับ
ซึ่งวันนี้น้องวิของเราเนี่ยมีปัญหาอยู่พอดีเลยมีปัญหาเลยครับ
อ๋อ มีปัญหาอะไรครับ
พอดีว่าหนูไม่อยากง้อช่างอะค่ะอยากเปลี่ยนตัวใหม่ตัวเดิมมันเริ่มเก่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มเก่า
สามารถเปลี่ยนเองได้ไหมคะ
ทำได้ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ทำได้นะครับ
อืม
ทำไม่ยากนะครับโดยใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือ
เพียงท่านมีใช่ไหม
แค่2ชิ้นชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ถ้าคุณลูกค้ามี
อืม
ถ้าไม่มีทางเรามีขายนะครับ
อ๋อ
<laughs> เทคนิคตรงนี้ก็คือสมมุติปั๊มตัวนี้นะครับน้องวิใช้มาแล้วประมาณ10 กว่าปีเนาะ
ค่ะ
มันเสียแล้วน้องวิถามเอ๊ะ ทำยังไงอยากได้ตัวใหม่นะครับที่มาเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างเดี๋ยวพี่นายแนะนำที่ใช้งานอยู่ท่อก็เดินละไอ้นี่ก็เดินลูกค้าบางท่านมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเลื่อยมาตัดเลย
ครับ อืม
ครับแต่ที่จริงถ้าเดินอย่างเงี้ยแล้วเอาปั๊มรุ่นเดิมมาแทน
อืม
ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่2ชิ้นนี้ครับชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
อืม
ครับเริ่มแรกเดี๋ยวจะให้น้องวิถอดให้ดู อันนี้น้องวิ ยังไม่เคยทำนะครับผมให้ทำครั้งแรกถอดน็อตตรงนี้น้องวิ
อืม อืม อ่า
ระหว่างที่วิถอดผมก็จะถอดเหมือนน้องวินะครับสมมติอันนี้เดินท่ออยู่
ผู้หญิง ผู้หญิงร้านเราต้องทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ถอดเหมือนกัน
เอา
อันนี้ก็ ยืนมองผู้หญิงทำงานไป <laughs> เดี๋ยวช่วยจับตรงนี้ให้นะครับ งานหนักเหลือเกินตรงนี้
ครับอันนี้สมมติท่อเดินขึ้นไปหาชั้นบนนะครับผมสมมุติ <laughs> ถอดแค่นี้เองน้องวิน้องวิใกล้จะเสร็จแล้วเสร็จก่อนที่นาย ครับ ครับนี่ถอดออกมาแล้ว ท่อจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราก่อนเราถอดเนี่ยต้องปิดปั๊มก่อนถูกไหม
ถูกต้องครับต้องขออภัยจริงๆก็คือต้องปิดวาล์วหน้าปั๊มก่อนนะครับผมทางน้ำเข้าน้ำออกนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กถอดปลั๊กเรียบร้อยปิดวาล์วหน้าปั๊มเข้าออกนะครับ
ต้อง ต้องปิดปั๊มก่อน ครับ ถ้ามีวาล์วหน้าปั๊มก็ปิดไป
ปิดนะครับ
ทางนี้คือทางเข้าทางนี้คือทางออก
ถูกต้องครับคุณคุ้งครับลักษณะมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับท่อเดิมโทษที
โอเค
มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้เวลาเราติดตั้งไม่ต้องไปตัดต่อท่ออะไรนะครับเสร็จแล้วดึงปั๊มตัวเก่าออกเลยผมขออนุญาตวางก่อนนะครับสมมติมันอยู่อย่างนี้นะ
สมมติมันลอยอยู่อย่างนี้
สมมติมันลอยอย่างนี้นะครับ
มันลอยอย่างนี้ พี่นายก็ ประมาณนั้นโอเค
สมมติอยู่นี้นะครับผมก็ยก
แล้วก็ยกออกโอเค
น้องวิยกปั๊มตัวเก่าออกได้เลยอันนี้คือปั๊มตัวเก่านะครับ
สมมุติว่าอันนั้นยังลอยอยู่นะ
สมมติยังลอยอยู่ ปั๊มตัวใหม่ซื้อมาแล้ว พอซื้อมาเอามายัดที่เดิม มันจะอยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่าง
อืม
เราก็มาถอดเหมือนเดิม แต่ที่จริงควรจะถอดก่อนที่จะเข้าในส่วนนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ถอดไว้ต้องขออภัยจริงต้องถอดก่อนถอดก็เหมือนเดิมไม่นาน อุปกรณ์2ตัวเหมือนเดิม หรือตัวเดียวก็ได้ครับ
คือฝั่งนี้เราไม่ต้องไปตัดท่อเนาะ
ไม่ต้องทำอะไรนะครับคุณ
ไม่ต้องตัดก็ใช้ท่อเดิมไปเลย
ครับถ้าจับเวลาก็ไม่น่าจะถึง10 นาที
A few moments later.
อันนี้ถอด สดๆเลยครับ
โอเคแล้วก็สวมเข้าไป
ครับ
จิ้มเข้าไป
ระหว่างที่สวมเอา โอลิงตัวใหม่นะครับตัวทีสมมุติเราใช้ไปนานๆโอลิงตัวนี้มันจะเสื่อมสภาพ
ครับ
ขอโทษนะครับ
แล้ว เดี๋ยวตรงนี้
สมมติโอลิงตัวนี้เสื่อมนะครับใช้ไม่ได้เราเอาโอลิงตัวที่ติดมา
เอาตัวใหม่
ที่ติดมากับปั๊มมาใส่แทน โทษ ครับเห็นไหมน้องวิยังทำได้นะครับ แต่หน้างานจริงก็ เราควรจะถอดหน้าเปลี่ยนตรงนี้ออกก่อนที่จะยัดเข้ามานะครับ เหมือนกันครับผมถอดเสร็จแล้วผมก็เอาลิงตัวใหม่นะครับ มาใส่เลย ขันน็อตเหมือนเดิม สมมติอันนี้ตั้งอยู่นะครับ
เพื่อความแน่นอีกนิดนึงค่ะ
ขันตึงๆมือทีละฝั่งแล้วเราก็เช็คดูว่าในน้ำ ตัวที
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่เก่งจังเลยเสร็จก่อนพี่นาย
โอเค
นี่ถึงบอกผู้หญิงทำได้ครับ ผมผู้ชายยังช้ากว่าน้องวีเลย
ก็ประแจที่ใช้นะครับถ้าที่บ้านมีประแจเบอร์13เนาะ
ใช่ครับคุณคุ้มครับ
ประแจแหวนหรือประแจปากตาลก็ได้นะครับเบอร์13 ใช้ได้
ครับเรา ขันทีละฝั่งนะครับขันให้ตึงๆมือก่อนแล้วเราก็
จริงๆโอเค
ครับ
แต่ถ้าที่บ้านไม่มีที่ร้านเรามีขายค่ะ
ครับ ขายของเก่งครับ
ไม่ต้องงอช่างแล้ว
ไม่ต้องง้อช่างแล้วก็ประแจตัวเดียวนี่แหละครับ มาเปิดตรงนี้นะครับ ขอโทษนะครับ มาเปิดตรงนี้อันนี้คือเช็ควาล์วกรอกน้ำน้องวิรู้ด้วย
กรอกน้ำ
ครับเปิดเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็เปิดนะครับ
กรอกน้ำ
อืม
กรอกน้ำครับกรอกน้ำจนเต็มนะครับแล้วล้นออกตรงนี้ครับ
อืม
ล้นออก
ใช้น้ำอะไร
น้ำสะอาด
น้ำสะอาด
อ๋อน้ำสะอาดนะโอเค
น้ำสะอาดทั่วไปได้เลยครับผมแล้วก็พอน้ำล้นออกมาตรงนี้
น้ำสะอาดไม่มีแต่น้ำโซดาทำไง
อ๋อต้องเอาเหล้าเอ้ย
เอาเรากรอกตามด้วย
ถ้าเต็มเนี่ยผมว่า สงสัยติดปั๊มไม่เสร็จ
ก็คือกรอกเราก็ให้มันขึ้นมาอีกฝากหนึ่งเนาะ
นอนก่อน ใช่ให้มันล้นออกด้านนี้ออกด้านนี้ด้วยทั้งสองด้านนะครับเสร็จแล้วก็ปิด
ค่ะกรอกด้านนี้ออกด้านนี้
คือกรอกทั้งสองฟากเลย
ใช่ครับ
ให้มันล้นออกมาเลยเนาะให้มันล้นออกมา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ปิดแล้วขันตรงมือ เสร็จแล้วเราก็มาเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดวาล์วให้ปั๊มทำงานปกตินะครับและระหว่างที่ปั๊มทำงานเราก็มาเช็คดูว่า มีน้ำซึมบริเวณด้านโอริงที่เราเปลี่ยนไหมถ้ามีก็ขันบีบเข้าไปแค่นั้นเองไม่ต้องขันแน่นมากเอาแค่อยู่เนี่ยครับก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปตัดท่อด้วย
อืม อืม แค่นั้นเอง
ครับง่ายๆ
อ๋อ
ครับ ง่ายๆไม่ได้ยากนะครับ
ไอ้ที่เรียกช่างมาเปลี่ยนให้ที่บ้านทำแค่เนี้ย
ทำแค่นี้เอง
เขาทำแค่เนี้ย
ครับ
เรียกแล้ว
น้อง ครับน้องพี่ไม่เคยถามมาทำอะไรใช่
ค่าช่าง 1,000ค่าเดินทาง1,000
ครับ
ค่าอุปกรณ์
อุปกรณ์อีก
ไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ครับ
แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับประแจก็ได้หรือ ประแจเลื่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าประแจเลื่อนก็จะดีหน่อยได้หลายเบอร์แต่มันก็จะใหญ่หน่อย
โอเคครับ
ครับผม ก็นี่แหละครับเทคนิค
วันนี้ก็ เทคนิคสำหรับวันนี้เนาะโอเค
ครับ
วันนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับเทคนิคแล้วก็การแนะนำสินค้าของเราในวันนี้นะครับก็ฝากร้านนิดนึงนะครับ
ครับ
ฝากร้าน
น้องวิงงนะร้านเรา ให้น้องวิฝากร้านนะครับผม
อ้าวน้องวีฝากร้านหน่อยครับ
ครับ
ค่ะทางร้านนะคะก็จะมีเพจ Facebook นะคะ BMC TOOLMART นะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่ Line@ BMC TOOLMART นะคะ หรือเบอร์โทรนะคะ 044-269 4 ตอง 4 นะคะ และถึง 8 ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ข้างล่างเลยค่ะ
ครับ
ครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครั
ครับ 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 ครับสวัสดีคร
ั
บ
บ เฮ้